อยากเล่นนักใช่ไหมก็ลงน้ำไปเลย
เสร็จแน่ แม่ก็อยู่ในครัว พี่ๆก็อยู่สระว่ายน้ำ เปิดยังไง นี่แน่ปล่อยสองมือไปเลย แม่กับพี่ๆต้องได้มาเห็นว่าเราขับเก่งแค่ไหน
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ไปว่า
วีว่าไปเล่นน้ำกันดูพี่วาเตรียมตั่วเรียบร้อยเนี่ย
ฮะ ใช พาสาวนากัน
ไปเร็ว
ไม่ไปอยู่ค่ะควายหนูจะอยู่บ้านเล่นกับคุณรถ
ฮะ วีว่าเนี่ยนะ
โอ้อะไรเดี๋ยววีว่าปกติบอกว่าจะไปว่ายน้ำนี่รีบเลยอ่ะ
เออใช่ไหมเวลาจะไปว่ายน้ำนี่รีบวิ่งไปเปลี่ยนชุดอย่างไวอ่ะ
เอออะไรเนี่ยวันเนี้ย
แน่ใจใช่ไหมเนี่ย
อะไร แปลกตรงไหน คนอยากอยู่บ้านแล้วมันจะแปลกตรงไหนเนี่ย
อืมโอเคโอเคงั้นพี่สองคนไปแล้วนะ
บ๊ายบายไปว่าไปเล่นน้ำกัน
พี่ๆไปแล้วทางสะดวก นี่เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ขี่สกูตเตอร์ เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าเราขี่สกูตเตอร์คนเดียวได้ ที่ตอนนั้นที่เราแข่งกัน ให้แม่มาขับให้ไม่ให้เราขับเองชะ
ดีจริงๆเลยนะวาไม่มีวีว่าไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องคอยดูแลวีว่า
ใช่ไหมได้ไปเล่นน้ำแบบเต็มที่ไม่ต้องคอยดูแลน้อง
นี่แหละสิ่งที่รอคอยมานาน ไปไปกัน
ไป
เสร็จแน่ แม่ก็อยู่ในครัว พี่ๆก็อยู่สระว่ายน้ำ เปิดยังไงอะตรงนี้เหรอ โอ้ยกระดิ่ง อ๋อตรงนี้ เปิดแล้ว
เย้ในที่สุดก็ถึงสระว่ายน้ำแล้ว
โอ
เออ้แล้วว่าแต่ว่าแม่ชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนเหรอ
เอาอะไรเขาไม่เล่นน้ำ
ฮะมาใหม่อ่ะ
เอ้าก็มาเฉยๆไงเออใช่มารับบรรยากาศแบบริมสระแบบอากาศเย็นๆอะไรอย่างงี้ไง
ไร้สาระมากเล่นก็ไม่เล่น
เอาเขาก็ถ่าย TikTok อะไรอย่างงี้ด้วยไง เล่นเลยไป
เมื่อกี้ ตอนในบ้านมันก็ติดนี่ทำไมมันดับอ่ะ เอ้ย อู้ติดแล้ว เออเออ เออ มันขี่ยากจัง
อยากเล่นนักใช่ไหมก็ลงน้ำไปเลย
โคตรหนาวโอ้ยไม่ว่าทำอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยพี่ว่าอย่ามันเปียก พี่ว่ามันเปียกไปเล่นน้ำเลยโอ้ยโทรศัพท์เปียกแล้วเนี่ย นี่ไปเลยไปเลยไป
โอ๊ย โอ๊ย
เออ เจ็บนะ เฮ้ยไม่เป็นไรยิ่งนมเยอะก็ยิ่งเยอะประสบการณ์ เป็นอะไรไหม
มาดูนี่ท่ากบกระโดดน้ำ
พี่วอทำอะไรอ่ะมันขี้ลอยน้ำเลย โอ้ยทำดีๆว่ายน้ำดิไหนว่าจะมาว่ายน้ำ
นี่เป็นไงล่ะคนเดียวหนูก็ขับได้
มารอเล่นน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่แล้วต้องขึ้นแล้วเนี่ยอากาศหนาวมากเลย
เออ จริงป้าป้ากลับบ้านกินดีกว่าเขาเริ่มหิวข้าวแล้ว
ไป
อุ้ย โห ดูดิ เด็กที่ไหนมาขี่สกูตเตอร์เนี่ยโหขี่เร็วมากอ่ะ
เออนั่นดิที่ถ้าลงขึ้นมานะ
เจ็บหน้าดูอ่ะ
จริงไม่อยากจะนึกภาพเลย
นี่แน่ปล่อยสองมือไปเลย <laughs> กอดอกด้วยแล้วกัน แม่กับพี่ๆต้องได้มาเห็นว่าเราขับเก่งแค่ไหน ช่วยหนูด้วย
ไปกลับบ้านกันดีกว่า ป่ะ พี่บ่าว
คะ
ดูดิ คนเขามามุงอะไรกันอะเต็มเลย
เออใช่จริงด้วยงั้นเราเข้าไปดูกันว่าเขามุงอะไรกันอะ
บ้าจะไปดูทำไมไปยุ่งอะไรของเขาเรากลับบ้าน
โอ๊ยว้าไปเขาไปเองก็ได้หล่อนี่
ลูกหลานใครเราจะเรียกรถพยาบาลดีไหมเนี่ย ดูดิทำไงดีเนี่ยไม่กล้าไปจับด้วยเนี่ยไม่รู้กระดูกหักหรือเปล่าเนี่ย
เออพี่คะพี่คะ มุงดูอะไรกันเหรอคะ
ก็ไม่มีเด็กขับรถสกู๊ตเตอร์ล้มอะไม่รู้
อืมเนี่ยไม่รู้ลูกหลานใครเอาสกูตเตอร์มาขับล้มเนี่ยไม่กล้าเรียกรถพยาบาลไม่รู้กระดูกหักหรือเปล่า
เออจริง
จะว่าไปสกูตเตอร์เนี่ยมันก็คุ้นๆนะ มันของที่บ้านเราเลย หรือว่ามันจะขายดี เฮ้ยวีว่า วีว่าเหรอ วีว่าวีว่าวีว่าเป็นอะไรไหมวีว่าเฮ้ยวีว่า
พี่ว่าเหรอ เฮ้ย ทำไมน้องมานอนอยู่ตรงเนี้ยพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาบอกว่าสกูตเตอร์น้องล้มมาดีวะน้องอยากเอามาเล่นแน่เลยอ่ะ
โอ๊ย เป็นอะไรไหมเนี่ย
วีว่า
นะ รีบพาน้องก่อนกลับบ้านก่อนเลยกัน
ไป
เออพี่ว่าเดี๋ยวเขาอุ้มไปน้องเองพี่ว่าแบบสกูตเตอร์
โอเค
วีว่าอย่าเป็นอะไรนะ วีว่าอย่าเป็นอะไรนะ
ไปเร็ววะ ไปเร็ว
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โฮ รักกันนานๆนะเธอ